คนไข้เคยไปยิง Thermage มาเมื่อ7 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างเจ็บก็เลยถอดใจทิ้งช่วงไป 7 ปีเลย
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
เล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าตอนที่ไปทำ Thermage เมื่อ 7 ปีที่แล้วเนี่ยความรู้สึกเจ็บมันเจ็บประมาณไหนครับ
เหมือนโดนเข็มอะค่ะก็
มันร้อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็สะเทือนถึงกระดูก
เลยไม่ได้ไปทำต่อเนื่องทุกปีใช่ไหมตอนนั้นรู้ไหมว่าถ้าทำต่อเนื่องทุกปีเนี่ยผลลัพธ์จะดีกว่า
รู้ค่ะ
รู้แต่ว่าไม่ไหวใช่ไหมแล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้รู้สึกว่าครั้งนี้เราอยากจะมาซ่อมละ
คือรู้สึกว่าคิ้วตกแก้มห้อยมุมปากตกหน้าบึ้งตลอดเวลา
วันนี้เทคโนโลยีที่หมอซ่อมผิวชั้นบนให้คนไข้นะครับ จะเป็นตัว monopolar RF นะครับ จริงๆ Thermage ที่คนไข้เคยทำจริงๆดีนะ แต่ไหวไหมครับ Thermage ทุกปี
ไม่ไหว
ไม่ไหวเนอะเพราะ cost ก็สูงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมอจะใช้เป็นตัว ArBeaute หัวยิงเขาจะกระจายพลังงานเป็น honeycomb pattern เป็นพลังงาน monopolar RF ที่ซ่อมผิวชั้นบนหลักการเดียวกับ Thermage ความรู้สึกเจ็บไหมเอ่ยเทียบกับตอนที่ยิง Thermage
สบายกว่าไม่เจ็บ
หลังจากหมอยิง ArBeaute ซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งเห็นอะไรดีขึ้นบ้างครับ
รู้สึกว่าแก้มยกแล้วก็จมูกยกขึ้นดูพุ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ
ร่องแก้มรู้สึกเติมเต็มรู้สึกเหมือนแก้มยกขึ้นเหมือนเด็กลง
ใต้ตาดูเป็นไงบ้างครับ
ดูไม่อิดโรยเหมือนเมื่อก่อนนะ
ใช่ไหมพอเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งถ้าอยากฉีด Filler เทคนิคนะครับใช้ Filler อย่างดีหมอใช้ Belotero ของสวิตนะครับงานวิจัย 20 ปีสำคัญที่สุดคือใช้ Filler เอาเท่าที่จำเป็นให้ฉีดที่กระดูกจุดแรกกระดูกคือบริเวณกลางแก้มนะครับจุดที่ 2 คือร่องฟันเคี้ยวนะเพราะว่าคนไข้เป็นร่องแก้มค่อนข้างลึกเลยนะจมูกจะพุ่งสวยขึ้นและร่องแก้มจะดูเต็มแบบธรรมชาติแล้วก็คนไข้มีปัญหาเรื่องขมับบุ๋มหมอก็หยอดบริเวณกระดูกที่ขมับนะครับตรงเหลี่ยมที่จากหน้าผากที่นูนๆมันเหลี่ยมลงมาเป็นขมับที่บุ๋มเนี่ยไต่ในแนวกระดูกสำคัญนะครับหลายคนเนี่ยได้ยินหมอพูดว่าหมอฉีด Filler เสริมกระดูกแล้วจะรู้สึกอุ้ยมันน่ากลัวมันลึกแต่พอฉีดจริงๆความรู้สึกเป็นไงเวลาหมอฉีดเสริมกระดูก
ไม่เจ็บเลยค่ะ
สบายนะโอเคพอหมอฉีด
ค่ะ
Filler เสริมขมับตรงบริเวณกระดูกแล้วเนี่ยรู้สึกว่า หน้าผากกับขมับมันดูเป็นยังไงบ้างครับ
ดูละมุนขึ้นนะคะดูกลมขึ้น
ใช่ไหมดูแบบว่าเนียนใช่ไหมดู smooth ขึ้นละมุนขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
happy ไหมเอ่ยฉีดขมับ
แฮปปี้ค่ะ
นะไม่น่ากลัวนะครับ แล้วใครอยากดูรูป before after กด add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอแล้วบอกแอดมินหมอเลยทุกรูปเป็นคนไข้จริงนะครับใครเข้ามาแล้วช่วยกดถูกใจช่วยกดแชร์ให้หมอด้วยนะครับ